ถึงแม้ว่าจะป่วยแต่ก็หอบร่างเล็กๆ ไปร่วมกิจกรรมกับหนุ่มบี้สุกฤษฎิ์นะคะสำหรับนางเอก สามร้อย ล้านไอซ์ ปรีชญา พงษ์ธนานิกร งานนี้สาวไอซ์เลยขออัปเดตเรื่องของสุขภาพ ว่าช่วงนี้ป่วยบ่อยเพราะโหมงานหนักมากจริงๆค่ะ แต่ถึงงานจะหนักงานจะเยอะเจ้าตัวก็ไม่หวั่นเพราะยังไหว ส่วนอาการบาดเจ็บกระดูกที่เท้าแตกจากการขึ้นคอนเสิร์ต Seven Wonder จนถึงขั้นต้องดามเหล็กนั้น เจ้าตัวก็เผยให้แฟนๆได้ใจชื้นว่าตอนนี้หายเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะค่ะ
เพิ่งมีประสบอุบัติเหตุไปค่ะ ขึ้นคอนเสิร์ต Seven Wonder แล้วลิฟต์หนีบอะไรเงี้ย
อ๋อ ที่เป็นเรื่องกระดูกอะใช่ไหมคะ
กระดูกแตกค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือดีขึ้นแล้ว ไปมาล่าสุดคุณหมอก็บอกว่าเอ่อไม่ให้ลงน้ำหนักเท้าเยอะ ดีขึ้นค่ะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าแค่อาจจะยังแบบว่าต้องระวังในเรื่องการลงน้ำหนักเท้ามากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ช่วงนี้ป่วย ใช่ก็ช่วงหลังก็ทำงานเยอะอุ้ยไม่ลดงานหรอกค่ะ แต่ว่าจะดูแลตัวเองมากขึ้น